สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับ แล้วคลิปนี้ครับผมมาเล่นอยู่ในโหมดมัมมี่นะครับ และปืนที่ผมจะเอามาใช้นะครับ ก็จะเป็นปืนพก 8.5 ดาวที่สุ่มได้จาก Glory Hall นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าปืนพกตัวนี้จะยิงมัมมี่ได้แรงแค่ไหนนะครับผม นี่เลยลั่นเร็วขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แรงหรือเปล่า โอ้โห แต่ว่าธนูตัวนี้มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ที่แบบว่า ยิงมัมมี่ครั้งเดียวตาย สงสัยน่าจะแรง เดี๋ยวเรามัมมี่ขึ้นมาเลยตอนนี้คือยังไม่มี กระสุนก็ให้มาไม่ได้เยอะหรอก ให้มาค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ แต่ก็โอเค ช่างมัน เฮ้ย แล้วทำไมวิ่งไปฝั่งนู้นได้วะ ถือมีดหรืออะไร ดูไม่ทันเมื่อกี้ เดี๋ยวรอมัมมี่ขึ้นมาเลย มัมมี่มีแค่2ตัวเองตอนนี้ ที่เหลือไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้ นี่ไงมาแล้วมาแล้ว ผมรอขึ้นมาอยู่เนี่ย มาหมดเลย ไปล่องหนขึ้นมาล่องหนขึ้นมาล่องหนขึ้นมาแล้ว น้อง โอเค สวย นึกว่าไม่ได้ดู เฮ้ยมันมีตัวปาระเบิด ไปห่างกันเลย ไม่ได้ไม่ได้ ล็อกบันไดได้ไหมเนี่ย มีใครโดนตบไปแล้ว อ้าวมีแล้ว มันมากันแน่ ไม่ต้องห่วง แต่ว่าจะมาตอนไหน ตอนนี้คือยังไม่มีครับ ใต้ตีนผมอะ เฮ้ย ลงไปไหม เดี๋ยวก็ตายห่าหรอก โอ้โห กับดักวางระเบิดผมก็วางไปแล้วด้วย แม่งโดนของใครไปก็ไม่รู้ แต่ไม่ใช่ของผมแน่นอน งั้นก็เดี๋ยวเช็คแป๊บ มัมมี่อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ไปยิงอะไรตรงนู้นวะ ตัวปาระเบิดแม่งถือระเบิดมาแล้ว เอาไงหลบก่อนหลบก่อน มีหลุดมาไหมตรงนี้ มาแล้วมัมมี่มาแล้ว เตรียมตัว ยิงแม่งเลย เพื่อนเอาไหมเออสวยได้ครับ โอ้โห แรงเหมือนกันนะเนี่ยปืนพกกระบอกนี้ แม่งแรงไม่พอแม่งลั่นเร็วอีก ก็ดีละ ชอบปืนที่แบบว่ามันลั่นเร็วๆนะครับ ยิงแม่งเลยครับ โอ้โห ไม่ทันเพื่อนอยู่ดี ไม่ทันอยู่ดีอะ เดี๋ยวนะ มีไหมมีไหม ไม่มี ต้องดูดีๆครับ เผื่อแบบว่ามีพวกตัวล่องหนแม่งเนียนมา เดี๋ยวซวยกันอีก เฮ้ย ระเบิดชิบหาย อุ้ย เชี่ยเอ้ย โดนจากไหนก็ไม่รู้ มารับบัฟไป ตบ อุ้ย โอ้โห แม่งเกือบตาย มึงชาร์จไปขนาดนั้นเลยเหรอ หรือแค่คลิกซ้าย เอ้ย แม่งแรงจริงนะเว้ยเมื่อกี้ คนอยู่ตึกแม่งอย่างเยอะ รอดูผู้โชคดีเลย ไม่ใช่กูละ เอ้ย ไปไหนวะ ไปไหนแล้ววะ โดน เรียบร้อยแตกกันหมด แล้วห้องนี้มัน ไม่ได้ดูดด้วยว่ะ งั้นผมคงต้องไปแล้วว่ะ อยู่นานไม่ดี ลงท่อเลยน้องๆ ไป ในท่อไม่มีมัมมี่หรอก ขึ้นไป สุดๆเลย สุดทางเลย แต่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าวะ โอเค เพื่อนเราเตรียมกระสุนรอไว้แล้ว มีมาแน่เอ้ยข้างหลังก็มี เฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจหมด ทำงี้ตกใจนะเนี่ยเรียบร้อยข้างนอกแตกกันหมดครับ ขอหน่อยละกัน แม่งเรียกพวกแล้วมั้งในท่อมาแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหแม่งเอ้ยวิ่งไวจัดเลยแม่ง โอ้โหแม่งโอ้โหอยู่ตึกด้วยกูขอแล้วกันตรงเนี้ย นี่เลยวางระเบิดกันเลยครับ วางไว้แป๊บ โอเค เดี๋ยวดักไว้แถวๆตรงไหนดีตรงนี้แล้วกัน ผมพกปืนไอ้ Shark Water Gun ไว้ด้วยนะครับไอ้ปืนฉลามเนี่ย ใครเป็นกูยิงนะ ยังไม่มีครับ โอเคข้างล่างยังไม่มี เดี๋ยวรอเลยมามี3ตัว มามี3ตัวน่าจะพอได้อยู่แล้วมั้ง ตอนนี้คือได้ยินเสียงครับแต่ไม่รู้ว่า มัมมี่ไปไหน เดี๋ยวต้องมีคนโดนตบกัน เดี๋ยวผมไปหาดูดิหาดูใกล้ๆเผื่อเจอ นี่ไงยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยเอ้ย ยิงแม่งก่อนเลยครับ ทำอะไรครับ โอ้โหยิงแทบไม่เข้าเลย แน่ มันถอยไว้มันถอยไว้เอ้ย นั่นแน่กูเห็นตัวนั่นไงเต้นอยู่ งั้นก็ไปละ สะพานอยู่กับเพื่อน เดี๋ยวนะวิ่งไปหากันเลย เอ้าตาย ยังไม่ทันได้วิ่งไปยิงเลยอะไรวะ นี่ไงมาแล้วมาแล้ว ยิง ไปเลย ทำไมเหมือนยิงไม่เข้าหรือว่าปืนผมไม่แรงเหรอหรืออะไร เรียบร้อยบนตึกเป็น เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไปก่อน ไปแล้วจ้า มันตามมาปะวะ งานนี้ผมตายอีกแน่นอน ชิบหายตกตึก เอาไงดีวะ ขึ้นมาปะ ผมว่ามันขึ้นมาแน่ เข้าท่อดีกว่า ถึงมันจะไม่ค่อย work ไปแล้ว ยิงแม่งเลย ยิงแม่งก่อนเลยโอ้โหลั่นเร็วจัดขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา มีแต่ตัววิ่งไวๆทั้งนั้นนะเลยเฮ้ยเฮีย โอ้โหคุยเฮ้อไอสัตว์วิ่งไวขนาดนี้ โอเค เอาใหม่ครับ ห้องนี้ไม่โนอะไรเลยแล้วคือ บอมจีจีแทบจะไม่เห็นนะบอกเลย คือน้อยมากห้องนี้ที่จะเล่นเอาชิบหายบนตึกบนตึกเป็น อย่างนี้ผมคงต้องถอยแล้ว อยู่ไม่ได้ ไปแล้ว ในท่อก็ไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อน อะไรวะ เก็บกล่องกระสุนได้เท่าไหร่ก็ได้เหมือนเดิมเฮ้ยเฮีย ห่วยเอ้ย ตกใจหมด ยิงแม่งก่อนเลย มันตึกไหวอยู่แหละแต่กลัวไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย เอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตามมาปะวะ ยังไม่ตามมา นี่เลยยิงตูดแม่งเลย ไปไหนแล้ววะเอ้ย ยิงแม่งก่อนเลยเออ ข้างล่างตามมาข้างล่างตามมายิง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 บอมช่วยหน่อยโอเค ไปมาแล้ว Guardian มา Guardian มา เอาแม่งลงไปก่อนเลยโอเค มาอีกแล้วมาอีกแล้วล่องหนมาล่องหนมา ไอ้เหี้ยกระสุนหมด อันนี้พูดจริงไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย ไปก่อนไปก่อนกู เฮ้ย แม่งเอ้ย ไปแล้วไปตามมาตามมาตามมา ยิงแม่งก่อนเลยไปฮูดกระสุนหมด ลั่นเร็วจัดกระสุนปืนนี้ ไป แล้ว ไม่ยุ่งแล้ว มันขึ้นมาแน่เฮ้ยใครอยู่ด้านหลัง โอ้โหแม่ง แตกไป เฮ้ยไอ้เหี้ยทำอะไรเนี่ย เอาแม่งลงไปเอาแม่งลงไปเอาลงไปลงไปลงไปโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย แต่ได้สกอร์มันเยอะอยู่ ถ้าใช้ปืนพกแม่งน่าจะไม่ตาย ต้องใช้ปืนกล โอเคเหลือตัวเดิมอุ้ยอุ้ยจะตาย โอ้โหแม่งธนูมันแรงจริงนะเนี่ย ตามไปตามไป โอ้โหไม่ทันวะวิ่งไวเกิน วิ่งไวไม่พอแม่งมีมีดอีก มันต้องใช้ตัวดูดเว้ย นี่ไงตัวดูด มีตัวดูดอยู่ดูดเลยครับ โอ้โหวิ่งไปฝั่งนู้นทันไม่ใช่สิแม่งวิ่งข้ามไปฝั่งนู้นได้เอ้า ไอห่าลงมาเก็บตอนไหนเนี่ย ดูดแม่งเลย ไม่มีใครดูดเลยโอ้โหแม่ง สับตีนแตกอ่ะ เฮ้ยดูหน่อยเพื่อนเออสวยไอ้เหี้ยตบมันเออ โดนแน่ <laughs> งงไอ้สัตว์งงไอ้เหี้ยใครตบกู ข้างบนไหวเปล่าน้อง ไปไปเดี๋ยวช่วยดันเดี๋ยวช่วยดัน ไปแล้วเรียบร้อยมันต้องชาร์จก่อนโอ้โหครึ่งห้องแล้วว่ะมัมมี่ตอนนี้ อยู่ไหนกันหมดแล้ววะ หาตัวหาตัว น่าจะอยู่ตึกแหละ เดาไม่ยากนี่เลยเอาตัวที่มันอยู่ข้างล่างก่อนเลย วิ่งตามไป เรียบร้อยโดนดูดพอดีเพื่อนอำนวยจัด ไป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  ไอ้มัมมี่ตัวดูดอย่าตายห่าก็พอแล้วขอแค่นี้แหละ โอ้โหแม่งเอ้ยตัวนี้ก็วิ่งไวเหลือเกิน ตัวดูดทำงานหน่อยเพื่อน โอ้โหไม่งั้นตามไม่ทันวะ เฮ้ยตบไม่โดน โอ้โหโอ้โห เมื่อกี้วิ่งชนอยู่นะ อุ้ย เอ้าโดนลูกหลงเฉยกู มีใครเป็นไหมอุ้ยข้างล่างมีข้างล่างมี ตายยังตายแล้วไปขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้วยิงแม่งเลย เอ้าหลุดบันไดเฉย รอเลยรอขึ้นมาเลยข้างบนมีเป็นไหม หลอนเสียงแม่งอยู่ข้างล่าง รอขึ้นมาเอ้ยแม่งปาระเบิดปะวะ แม่งปา เอ้าตอนแรกมัมมี่ก็เยอะๆสักพักหนึ่งก็ออกกันหมดเลยออกไหมวะ รอมัมมี่ขึ้นมาแล้วกัน มีมาแน่นอนอยู่แล้ว มัมมี่เหลือ3นะครับตอนนี้ แล้วที่เหลือเห็นแค่ตัวเดียวตอนนี้ เดี๋ยว ไม่มีมาเลยอันนี้ก็ชาร์จรอแล้ว มัมมี่โดนดอกเดียวก็น่าจะตายอ่ะ โอ้โหมัมมี่เงียบเลย บั๊กให้แม่งขึ้นตึกดิมเนี่ยเดี๋ยวช่วยเอาไหม เฮ้ยตก ยิงแม่งเลย ตายห่า การเดียนขึ้นมาการเดียนขึ้นมา เฮ้ยหลบกัน ยิงมันยิงมันลงไป ไม่ต้องขึ้นมา ยิงต่อเรียบร้อย โดนธนูปักหัว ตรงไหนอีกเอ้ยตรงนี้มี เอาเปล่าอยากขึ้นเปล่าถ้าอยากขึ้นเดี๋ยวช่วยเอาเปล่า ยิงแม่งก่อนเลย ขอดิโอ้กระสุนแม่งหมดก่อนกู ลงไปแล้วขึ้นมาใหม่ได้แตก มีมาอีกไหม ไม่น่าไหวว่ะมัมมี่รอบนี้ อุ้ยเอ้ามาจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ย เหมือนมีคนตบจากข้างล่างอ่ะกูเจอตัวไอ้สัตว์ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะแต่คิดว่าต้องใช่แน่ๆ ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว อยู่ที่อื่นแล้ว มีตามมาปะวะ ไม่มีตามมาเหรอ เสียงมันเริ่มเข้าใกล้แล้วว่ะ ไปก่อนไปก่อนขึ้นบนแล้วขึ้นบนแล้ว ไม่อยู่แล้วครับ รอเลย เฮ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียง แม่งเข้ามาแล้วแน่ๆเอ้ยอยู่หรืออยู่หลังกูวะเฮ้ยอันแน่ไอ้เหี้ยไม่น่าไปยิงเรียกมันเลย ขวย คราวนี้ก็รู้กันหมดแล้ว ไม่ได้โปรนะเขาเรียกบูธจัดไป มาไหมมาไหม ไม่มาวะเสียงมันไม่ได้อยู่ใกล้ๆเว้ย ถ้าอยู่ใกล้ๆว่าไปอย่าง มา อยู่ไหนกันหมดวะ น่าจะอยู่ข้างนอกกัน เรียบร้อยเจอ GG triple kill อยากออกไปเล่นด้วยอ่ะ เล่นด้วยคนได้ไหม แน่ไอ้สัตว์กูเจอพอดีเลยออกมากูไปแล้วอยู่ไหมอ่ะ เอ้าแล้วผมมาติดอะไรวะเนี่ย ยิงแม่งก่อนเลย ไปแล้วไปแล้วจ้าเอ้ยเหี้ยยิงเรียกตีนสัตว์ มางงงดิพวกมึงเฮ้ยเหี้ย สัตว์เอ้ยเนียนในหมอกควันไม่ได้แม่งเจอ <laughs> เมื่อคืนกูก็เหนื่อยวิ่งแล้วนะอ้าว มาเจอตอนเช้าก็สักรอบไม่ได้เหรอวอร์มร่างกายอะไรเงี้ย ไม่ได้ไง โอเคเดี๋ยวขึ้นมาบนเลยรอบนี้แหละของจริงใครตั้งน้ำแข็งไว้เหี้ยยิงแม่งกันเลย ทางไปสัตว์ ไปแล้วกู ไม่อยู่หรอกอยู่ไปก็ตายเอาเรียบร้อยตายห่าในนัดเดียว เมื่อกี้โดนธนูไปดอกนึงล่วงเลยไอ้เหี้ยเช่ เรียบร้อยดีเนาะข้างบนอ่ะ โอ้ย shock bomb ใครปา shock bomb มาวะ หน้าเบอร์หมด ข้างล่างเดี๋ยวมีเนียนมากับหมอกพัน ยังไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว หลบก่อนหลบก่อนมาอีกแล้วมัมมี่อ่ะยิงแม่งก่อนเลย โอ้โหยิงไม่เคยจะทัน ดู น่าจะมีการดันหลังกันเกิดขึ้น เดี๋ยวเตรียมดูด้านหลังไว้เลยแม่งมีมาแน่นอน ด้านหน้ามีบอมจีจีคงไม่ต้องห่วงหรอกมั้ง เฮ้ย ตกใจหมดนึกว่าเสียงจากไหน เอาลงไปทำไม มัมมี่ตรงนี้ไม่มี ปลอดภัยดีปลอดภัยก็เฮี้ยแล้วเต็มหน้ากูเลยเมื่อกี้ ตายหาไปแล้ว เฮ้ยด้านหลังมีใครด้านหลังมีใครอ๋อเพื่อน เดี๋ยวตอนนี้ต้องสังเกตจากแผนที่แล้ว ยิงให้ทำไมยิงมายิงกลับไม่โกงแค่นั้นแหละ ตอนนี้มัมมี่ยังไม่มาครับ มัมมี่ยิงแม่งก่อนเลยรออะไร เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยปล่อยพลาดมาได้ไงวะ โอ้โหจบเลยไล่บอมจีจีทำอะไรอยู่เมื่อกี้ ยิงแม่งก่อนเลยครับโอ้โหปืนผมแม่งไม่เคยจะทันอ่ะ แม่งปืนอื่นแม่งได้ดีตลอด สงสัยปืนพกผมไม่แรงเว้ย เฮ้ยหลุดขึ้นมาหน่อยก็ได้ ยิงได้เต็มที่แค่บันไดนี่แหละยิงตรงอื่นแม่งไม่ได้วะ ขึ้นมาขึ้นมาพี่เค้ก เดี๋ยวกับดักวางผมยังไม่ได้ทำงานเลย รอแป๊บวางแป๊บ เฮ้ยโอ้ตรงนี้ก็พอแล้ว อย่าโดนตัวผมตายก็พอแล้ว มัมมี่มาแล้ว ยิงแม่งก่อนเลย ขอหน่อยอุ้ย เรียบร้อยตาย กระสุนจะหมดว่ะ ขอได้ปะ ไปแล้วไม่อยู่แล้วแม่ง แถวนี้แม่งเถื่อน ถ้าไม่แน่จริงแม่งอยู่ไม่ได้เนี่ยตรงเนี้ย มากระสุนผมพร้อมใช้งานแล้ว เดี๋ยวเรามัมมี่มาเลย ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่ ต้องระแวงหลังอีกนะเนี่ย อีก20วิยังไงก็รอด รอดชัวร์ เสียงมัมมี่อยู่ไหนวะ ได้ยินอยู่ใกล้ๆ ไม่มีมัมมี่ตัวไหนขึ้นมาเลย ตามมายังยังไม่ตาม รอบนี้น่าจะปล่อยๆไป ไม่น่ามีอะไร ข้างหลังก็ ข้างหลังเหมือนจะมีวะเฮ้ยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย <laughs> อยากลองเล่นบ้างวะอยากลองเล่นบ้างอะ โอเคแต่ไม่เป็นไร หมดเวลาแล้วโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้า